สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงโครงการอบรมนะครับ เรื่องการทำบัญชีด้วยโปรแกรมบัญชีออนไลน์ iBanchi นะครับ กับธุรกิจบริการทั้งระบบที่เข้าใจง่ายและทำได้จริง ผมอาจารย์ปัญญาหวังใจสุข ผู้จัดการศูนย์ฝึกวิชาชีพบัญชี บริษัทสำนักงาน เอ ที เอส การบัญชีจำกัดเป็นผู้บรรยายในครั้งนี้นะครับ วัตถุประสงค์การอบรมนะครับ เพื่อท่านได้เข้าใจขั้นตอนการทำบัญชีธุรกิจบริการทั้งระบบ เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจนะครับ ว่าจะทำบัญชีอย่างไรนะครับ เพื่อให้ท่านได้เกิดความมั่นใจว่าทำงานได้นะครับ และรู้ขั้นตอนการทำงาน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพื่อจะให้ท่านเห็นตัวอย่างของการทำบัญชีได้แก่เรื่องของการซื้อนะครับนะครับ และเรื่องของการบันทึกรายได้ค่าบริการ การบันทึกค่าใช้จ่ายนะครับ และการดูรายงานงบการเงินเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนนี้ง่ายๆมากนะครับทำไมล่ะครับถึงต้องใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ iBanchi นะครับและวิธีการทำบัญชีให้ประสบความสำเร็จนั้นทำยังไง เรื่องนี้น่าน่าสนใจนะครับ และน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง เชิญติดตามได้นะครับทำไมล่ะครับถึงต้องใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์กับธุรกิจบริการท่านไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมบัญชีให้ยุ่งยากครับ อยู่ที่ไหนที่มีอินเทอร์เน็ตก็ทำงานได้หมายความว่าไงครับหมายความว่าแต่เดิมนะครับ ถ้าท่านทำบัญชีอยู่นะครับ ไม่ใช่โปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมบัญชีออนไลน์นะครับ ท่านทำงานที่ออฟฟิศนะครับ ท่านกลับไปทำงานที่บ้านทำได้ไหมครับ ท่านก็ทำงานไม่ได้นะครับ ท่านทำงานได้ต้องท่านต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับ ถ้าขณะเดียวกันนะครับ เมื่อท่านทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยท่าน save ข้อมูลมาแล้วมาทำต่อที่ทำงาน ท่านก็ต้อง save ข้อมูลมานะครับ กลับไปกลับมานะครับ ลักษณะนี้แหละครับ มันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดนะฮะ ผิดพลาดได้ในเรื่องของการเรื่องข้อมูลนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดท่านใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์แล้วนะครับหมายความว่าท่านทำงานที่ออฟฟิศเสร็จนะครับ ท่านกลับไปบ้านนะครับ บ้านถ้ามีอินเทอร์เน็ตท่านก็ทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอย่างที่เรียนให้ทราบครับขณะเดียวกันนะครับ เมื่อท่านอยู่ข้างนอกออฟฟิศท่านก็สามารถจะเข้ามาตามงานว่ามีเรื่องนะครับสินค้าส่งของหรือยังตั้งตรงนี้เขาเขารับเอกสารเรียบร้อยดียังทำบัญชีที่ไหนแล้วดูลูกหนี้เหลือทองลงเหลืออะไรได้นะครับท่านไม่ต้องขับรถเข้ามา ถ้าท่านไม่ไม่ใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ท่านต้องขับรถเข้ามาดูรายงานนะครับ อันนี้ท่านอยู่นอกท่านก็สามารถจะดูได้นะครับ การใช้งานของโปรแกรมบัญชีนะครับทำงานผ่านระบบเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเป็นการใช้เบราว์เซอร์ในทั่วๆไปนะครับ ซึ่งง่ายนะครับต่อการทำงาน อย่างเช่นว่าใช้ในเรื่องของ Internet Explorer Mozilla Firefox หรือ Safari นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังทำงานผ่านระบบอุปกรณ์นะครับ Mobile Device นะครับ ที่สนับสนุนเรื่องเบราว์เซอร์ในเรื่องการดูรายงานหมายความว่าไงครับ ถ้าท่านท่านใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามีโทรศัพท์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ท่านก็สามารถจะดูรายงานได้และทำงานบนนะฮะบัญชีออนไลน์ได้บนโทรศัพท์มือถือนะครับทำให้เกิดความคล่องตัวในการทำงาน นอกจากนั้นนะครับโปรแกรมบัญชีออนไลน์นั้นยังมีการ set up การใช้งานนะครับเป็นประเภทธุรกิจ นะครับ คราวนี้อย่างเช่นว่าธุรกิจซื้อขายสินค้าธุรกิจบริการ นิติบุคคลวัดจัดสรรอาคารชุดสมาคมมูลนิธิ โรงเรียนเอกชนธุรกิจนายหน้าประกันภัยนะพวกนี้ครับ ท่านเพียงแต่สามารถ set up นะครับข้อมูลพื้นฐานนะครับว่าชื่อที่อยู่บริษัทนี้ครับท่านสามารถ ทำงาน นะครับโปรแกรมบัญชีออนไลน์ได้เลย นะครับ ท่านไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลจะต้องถูกทำลายด้วยไวรัสนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ท่านจะลดขั้นตอนการทำงานนะครับไม่ต้องจ้างคนประจำดูแลเรื่องเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าท่านจ้างจะเสียค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะวิชาชีพเฉพาะนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเมื่อเกิดเซิร์ฟเวอร์พังนะครับต้องลงโปรแกรมใหม่ นะครับหมายความว่าโปรแกรมพื้นฐานนะครับ นะครับถ้าท่านลงเสร็จปุ๊บท่านก็ต้องลงโปรแกรมชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยุ่งยากไหมครับ นะฮะขณะเดียวกันถ้าเกิดพอ ลงโปรแกรมพื้นฐานได้นะครับบริษัทที่ลงโปรแกรมพื้นฐานได้เสร็จไม่สามารถลงโปรแกรมชีได้ท่านก็ต้องเอาเครื่องไปให้บริษัทโปรแกรมชีลงอีก ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิด license ของการใช้โปรแกรมชีที่ลงที่กี่กี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยหมดไปนะท่านก็ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ เห็นไหมครับท่านเสียเวลางาน เสียเงิน นะครับแล้วก็สำคัญคือ การทำงานไม่ต่อเนื่องนะต้องรอนะครับ แล้วก็กว่าจะใช้งานได้เหมือนเดิมนะต้องใช้เวลานะครับ ยุ่งยากนะครับ เมื่อมีการทำรายการค้าเสร็จครับหมายความว่าไงครับถ้าถ้าใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์นะครับทำบันทึกรายการยอดยกมาเสร็จนะฮะทำบันทึกรายการซื้อนะครับจ่ายชำระหนี้นะครับขายเก็บเงินอะไรก็ว่าไปนะครับ ท่านสามารถดูรายงานและงบการเงินได้ทันทีเลย นะครับอันนี้เพราะอะไรครับโปรแกรมบัญชีออนไลน์นั้นเราผูก นะครับผูกเรื่องของการ ช่วงบัญชีและรายงานนะครับ ไม่ได้การทำรายงานนะครับ ทำรายการนะครับหมายความว่าถ้าท่านไม่เป็นไม่มีความรู้ด้านบัญชีท่านสามารถทำงานได้ครับถ้าเพียงบันทึกว่า รับเงินจากใครค่าอะไรจ่ายใครค่าอะไรแค่นั้นเองครับ โปรแกรมบัญชีออนไลน์ลงบัญชีท่านเรียบร้อย นะครับ นอกจากนี้นะครับโปรแกรมบัญชีออนไลน์นั้นมีระบบ pull down เมนูนะครับว่าไงครับท่านดูงบการเงินครับท่านก็ drill down ลงไป ไปถึงการบันทึกบัญชีเลยนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ นี่สะดวกมากนะครับ ไม่ต้องปริ้นเอกสารให้สิ้นเปลืองนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับด้วยการกำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลครับหมายความว่ากำหนดให้ผู้บริหารดูได้อย่างเดียว พนักงานบัญชีจัดซื้อดูเรื่องจัดซื้อ พนักงานบัญชีทั่วไปดูบัญชีเรื่องทั่วไปได้กำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลได้หมดนะครับ ราคาคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าท่านใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์แล้ว นะครับ แต่เดิมนะฮะ ท่านต้องนะครับ จ่ายเงินนะครับโปรแกรมค่า setup อะไรเนี้ยนะครับอันนี้ท่านไม่ต้องจ่าย นะครับ เรื่องปริ้นเอกสารท่านก็ไม่ต้องมีระบบ pull down menu ใช่ไหมครับที่เราเรียนให้ทราบแล้วดู นะครับดูได้งบการเงินได้ไปถึง นะครับถึงการบันทึกบัญชีเลยนะครับไม่ต้องปริ้นเอกสารให้สิ้นเปลือง นะครับไม่ต้องจ้างบุคลากรดูเรื่องเซิร์ฟเวอร์ นะครับ นะครับลดประหยัดคือเรื่องเวลาทำงานนะครับท่านทำงานต่อเนื่องได้นะครับ ท่านไม่ต้องเดินทางเข้ามาดูข้อมูลนะฮะท่านสามารถงานมาทำที่บ้านได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับโปรดติดตามนะครับการทำบัญชีธุรกิจบริการภาคสองนะครับเป็นเรื่องของวิธีการทำบัญชีให้ประสบความสำเร็จอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ